สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็มาเก็บกระเทียมป่าอีกนะคะ วันนี้จะเก็บไปฝากเพื่อนนะคะ ก่อนเก็บใส่ถุงมือก่อนนะคะ วันนี้มีถุงมือมาข้างเดียว มีด ตะกร้า ตะกร้าอันเดิมนะคะ วันนี้ นี่นะคะ ก็เลือกตัดเอาได้เลย โอ้ย ใส่ถุงมือข้างเดียว เหม็นเต็มรถอีกแน่เลย เวลาล้างก็คัดออกนะคะ เนาะ นี่นะคะ ต้นใหญ่ๆ นี่เนาะ ก็จะได้กระเทียมป่าที่มีดอกด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ ต้นตรงนี้ก็สวยดีเนี่ย เขาขึ้นมาจากข้างบนมอสเนาะ ถ้าตัดลงไปก็เจอปอกเขา ปกติใบแก่อันนี้เอาออกนะคะ ก็กินแต่ใบอ่อนเขาเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปตัดตรงที่เยอะๆดีกว่านะคะ อันนี้เป็นกอนะคะ นี่ อย่างต้นนี้เป็นกอสวยๆ นี่นะคะต้นนี้เป็นกอสวยๆ ก็ตัดแบบเป็นกอเลย เราจะตัดลงไป ในดินนิดนึงนะคะ ให้เขาได้ต้นอ่อนมันด้วยเนาะ เนี่ยกอเนี้ย สองต้น แล้วก็กอนี้นะคะ นี่ มีแดด ก็จะได้ต้นกระเทียมป่า อ่อนๆนี่ เยอะแยะเลย ตัดจนงง เอากิ่งไม้ เดี๋ยวสาวก็จะนั่งตัดตรงนี้นะคะ เพราะว่าก็มีสวยๆเยอะเลยเนี่ย ต้นที่ขึ้นข้างโคนต้นไม้จะต้นใหญ่ๆเลยนะคะ เขาก็จะมีปอกด้วย ก็เอาออกนะคะ ก็จะได้อบอวบเลย บรรยากาศดีมากวันนี้แดดดีนะคะ แดดดีเลยต้องมา เก็บ เลยต้องเข้าป่ามาเก็บกระเทียมป่า <laughs> นี่ อันนี้ก็ ต้นใหญ่ๆนะคะ หลายต้นรวมกันเลย แล้วก็มีต้นอันเนี้ยขึ้นมาเหมือนต้นผักแว่นน่ะ นี่ค่ะ เนี่ย หรือใบบัวบก เนี่ยเผลอแป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าอีกแล้วนะคะ เนี่ยก็ จะเต็มตะกร้าอีกแล้วนะคะ ก็ได้อ่อนๆเยอะเลย เนี่ย ตรงนี้ก็ตัดเพลินเลยนะคะแบบเนี้ย อุ้ย นี่นะคะทุกคนก็เป็นต้นกระเทียมป่าที่สาวเก็บในวันนี้นะคะ ก็เยอะแยะเลยนะคะ สวยๆเนาะต้นอ่อนๆนะคะ แล้วก็ในป่าก็ยังเยอะอยู่เลยนะคะ ยังเต็มอยู่เลยเนี่ย เป็นไว้เอ่ย สำหรับวันนี้สาวก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะสาวก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ